หลังจากที่พระเอกนะครับได้ทำการวิ่งไล่ตามเสียงปริศนาจนมาเจอกับมังกร และจากนั้นแจสมินนั้นก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ได้ทันพร้อมกับพูดไปว่าเจ้าบุ่มบามขนาดนี้ไม่ช้าก็เร็วข้าเนี่ยจะได้ตายเพราะตัวเจ้าแง่แง่ซึ่งถ้าพระเอกตายนะครับแจสมินเนี่ยก็จะตายไปด้วยนั่นเองและฉากต่อมาพวกพระเอกนั้นก็ได้เดินเข้ามาในถ้ำและก็ได้เจอกับหญ้าวิญญาณเป็นจำนวนมหาศาลซึ่งพระเอกนั้นจึงได้รีบเข้าไปดูและแจสมินนั้นจึงได้บอกว่าทำอะไรของเจ้าที่แห่งนี้ก็คือถ้ำของมังกรไฟ และเจ้าก็ควรจะระวังตัวให้มันมากกว่านี้นะและเหงื่อพระเอกมันก็ได้ระเหยนะครับเมื่อได้สัมผัสกับพื้นถ้ำแห่งนี้ซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ได้พูดว่าในชาติที่แล้วข้าก็เคยเห็นพวกมันอยู่กับท่านอาจารย์แต่ก็ไม่คิดเลยว่าในชาตินี้จะได้เจอกับพวกมันอีกเพราะพวกมันเนี่ยก็ต่างเป็นสมุนไพรที่หายากเป็นอย่างมากซึ่งทันใดนั้นพระเอกนะครับก็เกือบที่จะตกลงไปในบ่อลาวาซึ่งแจสมินก็ได้บอกว่าข้าเพิ่งจะเตือนไปว่าให้เจ้านั้นระวังตัวไม่ใช่หรือและเมื่อพระเอกนั้นรอดตายมาได้เขาก็ได้ทำการยกนิ้วให้แจสมินไปหนึ่งทีนั่นเองและพระเอกนั้นก็ได้ใช้พลังจากไข่มุกสวรรค์นะครับเพื่อทำการเก็บสมุนไพรพวกนี้และฉากต่อมามังกรเนี่ยนะครับผมมันก็เหมือนจะรู้ว่ามีใครบางคนได้บุกเข้ามาเอาแหล่งอาหารของมันแต่ทว่ามังกร มันก็ได้ถูกโจมตีจากพวกปรมาจารย์ที่มาจากสำนักแผดเผาสวรรค์นะครับและแจสมินจึงได้รีบเข้ามาและบอกกับพระเอกไปว่าข้าสัมผัสได้ว่าของทั้งหมดนี้มันนั้นก็เป็นของเจ้ามังกรหยาหลงและเมื่อเจ้าได้ทำการขโมยมันไปแล้วมันก็จะต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนและเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วละว่าเจ้าจะเอายังไงต่อไปซึ่งต่อมานะครับพวกพระเอกนั้นก็ได้สังเกตเห็นถึงของอะไรบางอย่างซึ่งพระเอกนั้นจึงได้บอกไปว่าเจ้าของสิ่งนี้แหละที่มันนั้นก็กำลังเรียกหาข้าอยู่และสิ่งของด้านในมานะครับผมก็เหมือนที่จะสื่อสารกับพระเอกของเราได้และพระเอกก็ถามกับมันไปว่านี่เจ้ารู้จักข้าด้วยอย่างนั้นหรอและแจสมินที่พยายามจะห้ามไม่ให้พระเอกนั้นทำการจับมันแต่ทว่ามันนะครับก็ได้สายเกินไปแล้วและทันใดนั้นมันก็ได้เกิดเป็นระเบิดที่ได้ปรากฏขึ้นมา และมังกร มันนั้นก็ได้พูดต่อว่าเจ้ามนุษย์โลภมากมันคนนั้นเป็นใครกันแต่ถ้าว่า พวกปรมาจารย์นั้นก็ได้คิดนะครับว่ามังกรตัวนี้มันนั้นก็พยายามที่จะบินหนีไปนั่นเองและพวกเขานั้นจึงได้ทำการใช้พลังเพื่อหยุดมังกรไว้นะครับซึ่งมังกรมันก็ได้บอกว่าพวกเจ้าทั้งสามนั้นเป็นพวกเดียวกับเจ้าหนุ่มในถ้ำหรือและในเมื่อพวกเจ้าอยากตายนักข้าก็จะทำการแสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของข้าผู้นี้ยังไงล่ะและมังกร มันนั้นก็ได้ทำการระเบิดพลังออกมาและก็ทำให้ถ้ำก็กำลังที่จะถล่มและพวกอาจารย์นะครับก็ได้ทำการรวมพลังกันและก็ได้ใช้วิชาเพื่อป้องกันพลังไฟ จากมังกรนั่นเองแต่ทว่าพวกเขาก็กันมันเอาไว้ไม่อยู่และพวกอาจารย์นั้นก็ได้กระเด็นไปไกลมากๆนะครับ และหัวหน้าของเหล่าปรมาจารย์นั้นก็ได้ทำการเข้าไปต่อสู้กับมังกรหยานหลงด้วยความกล้าหาญแต่อาจารย์อีกสองคนเขาก็ได้บอกไปว่าพวกเรารีบถอยทัพกันจะดีกว่าและใครมันจะไปสนหัวหน้าปรมาจารย์กันล่ะเพราะตอนนี้พวกเรานั้นก็ต้องแคร์ชีวิตของพวกเราก่อนและทันใดนั้นมังกรมันก็ได้ทำการบินเข้าไปในถ้ำพร้อมกับพูดไปว่า รอก่อนนะเจ้าหนูข้าจะทำให้เจ้านั้นต้องเสียใจที่เกิดมาบนโลกนี้ซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับแจสมินนะครับว่ารีบวิ่งกันเถอะมัวรออะไรอยู่ล่ะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไปคนแรกนะครับผมแต่ทว่ามังกรมันก็ได้มาดักตรงหน้าของพระเอกและแจสมินนั้นจึงได้บอกไปว่าข้าอยากที่จะหนีแต่ข้าก็หนีไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าร่างต้นมันก็ดันอยู่ในตัวของเจ้าและมังกร มันนั้นก็ได้พูดว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้มีผู้คนมากมายที่จ้องจะเอาชีวิตของข้าผู้นี้แต่คนที่กล้าเข้ามาขโมยสมบัติของข้ามันก็มีแต่เจ้านี่แหละที่เป็นคนแรกเลยและข้าก็จะทำการหยิบยื่นความตายอันแสนจะทรมานให้กับเจ้าซึ่งพระเอกนะครับผมเขาจึงได้บอกไปว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้วเพราะว่าสมบัตินั่นมันก็ไม่ใช่ของเจ้ามาตั้งแต่แรกแล้วละเพราะว่ามันก็เป็นของข้าต่างหากซึ่งมังกรนะครับมันก็ถึงกับงงพร้อมกับพูดไปว่านี่มันก็คือเรื่องที่ตลกที่สุดในชีวิตของข้าผู้นี้เลยล่ะและเจ้าก็กำลังที่จะบอกว่าสมบัติพวกนี้มันไม่ใช่ของข้าอย่างนั้นหรือซึ่งมังกรมันก็ทำการพ่นไฟใส่พระเอกแต่ก็เป็นแจสมินที่ได้มาช่วยพระเอกเอาไว้ได้ทันนะครับพร้อมกับได้พูดไปว่าเจ้าจะไปคุยกับมังกรมันทำไมเนี่ยรีบหนีไปเร็วเข้าและมังกร มันจึงได้ถามนามของแจสมินไปนั่นเองซึ่งนางนั้นก็ได้บอกไปว่าเจ้านั้นไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะถามนามของเจ้าหญิง เช่นข้าผู้นี้หรอกนะ ซึ่งแจสมินนะครับจึงได้ทำการใช้พลังโจมตีไปที่มังกรนั่นเอง ซึ่งมังกรหยาหลงมันก็ได้บอกไปว่าพลังของแม่หนูนี่มันก็ทรงพลังมากๆ และมังกร มันก็ได้บินหนีไป ก่อนที่มันจะคิดได้ว่าแจสมินนั้นจะมีพลังที่มหาศาลแบบนี้ได้เช่นไร และมังกร มันจึงได้หัวเราะพร้อมกับพูดไปว่าข้าเนี่ยก็เกือบที่จะถูกหลอกโดยเจ้าพวกมนุษย์สองคนนี้ซะแล้ว และข้าก็รู้นะว่าพลังของเจ้ามันนั้นก็เป็นเพียงภาพลวงตาใช่ไหมล่ะ ซึ่งแจสมินก็เลยได้บอกไปว่าถ้าอยากจะทดสอบพลังของข้าแล้วก็ก็ให้เข้ามาได้เลย และมังกร มันจึงได้ทำการพ่นไฟโจมตี และมันก็ได้โดนพลังของแจสมินโจมตีสวนกลับไป และมังกรนะครับมันนั้นก็ได้พูดว่านี่มันพลังของจริงนี่ข้านึกว่ามันจะเป็นภาพลวงตาซะอีก และมังกร มันก็ได้ตกลงไป ในบ่อลาวานั่นเอง แต่ทว่ามันนะครับก็ยังไม่ตายอีก และมันจึงได้บินขึ้นมา พร้อมกับพูดไปว่าข้าผู้นี้จะต้องรีบบินหนีไปให้ไวแล้ว แต่มันนะครับก็ได้โดนพลังของแจสมินโจมตีเข้าไปอีกรอบ จนคราวนี้มังกรเนี่ยนะครับมันก็ได้ตายลงในที่สุด และแจสมินที่ได้ใช้พลังไปจนหมด นางก็ได้ร่วงลงมา แต่ก็เป็นพระเอกที่รับนางเอาไว้ได้ทัน และพระเอกนั้นจึงได้บอกไปนะครับว่าไม่นะ เจ้าจะต้องไม่ตาย และเจ้าอย่าลืมสิว่าข้าผู้นี้นั้นก็เป็นหมอวิเศษที่สามารถช่วยทุกคนได้ ซึ่งแจสมินนั้นจึงได้บอกไปว่าข้าเองก็ยังไม่อยากตาย เพราะว่าข้านั้นก็ยังไม่ได้ล้างแค้นกับพวกมันได้สำเร็จ ซึ่งพระเอกนั้นจึงได้บอกไปว่าเจ้าจะต้องไม่ตาย และเจ้าห้ามลับเป็นอันขาดนะ ซึ่งพระเอกนะครับก็จดจำได้ว่าแจสมินนั้นชอบทำการกัดแขนของพระเอกเพื่อทำการดูดเอาเลือดที่มีพลังของไข่มุกสวรรค์อยู่ และพระเอกจึงได้ทำการกรีดมือเพื่อให้แจสมินนั้นได้ดื่มเลือดอีกครั้ง พร้อมกับพูดไปว่าดื่มให้เยอะๆเลยนะ มากเท่าที่เจ้านั้นต้องการเลย แต่ได้โปรดตื่นขึ้นมาด้วยเถอะ แต่ถ้าว่าเลือดมันก็ได้ไหลออกมา และพระเอกนะครับจึงได้ทำการอมเลือดไว้ในปาก และก็ให้ผ่านทางปากของพระเอก และพระเอกก็บอกไปว่าเจ้า ไม่ได้รับอนุญาตให้มาตายตอนนี้ และได้โปรดอย่าเพิ่งจากข้าไปเลย ซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้สลบไป เพราะว่าเขา นั้นก็ได้เสียเลือดไปเป็นจำนวนมาก และเมื่อจัสมินนั้นได้ตื่นขึ้นมา และนางก็ได้พบว่าพระเอกนั้นก็ได้ทำการให้เลือดกับนางไปเยอะมาก ซึ่งนางก็ทำการปลุกพระเอกให้ตื่นขึ้นมานั่นเอง และจัสมินนะครับก็ปากแข็งมากๆ และนางจึงได้ถามไปว่าเจ้าช่วยข้าทำไม ข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้าช่วยสักหน่อย และมันจะไม่ดีกว่าหรอที่จะปล่อยให้ข้าตายอยู่ที่นี่ตรงนี้ เพราะว่าข้าเนี่ยก็เอาแต่จู้จี้และจุกจิกเจ้าอยู่ตลอด ซึ่งพระเอกนั้นจึงได้บอกไปนะครับ ว่าเจ้าได้ทำการช่วยชีวิตของข้าไว้ตั้งหลายครั้งแล้ว และข้าจะปล่อยให้เจ้านั้นตายได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งแจสมินนั้นจึงตอบว่าข้าไม่ได้ทำเพื่อตัวเจ้าสักหน่อย แต่ก็ทำเพื่อช่วยตัวเองก็เท่านั้น ซึ่งพระเอกก็เลยได้กวนไปนะครับว่าข้าไม่ได้ช่วย เพราะว่าอยากช่วยหรอกนะ แต่ถ้ามีสาวที่สวยเหมือนกับนางฟ้า ได้มาอยู่เคียงข้างแล้ว และใครกันมันจะไปยอมเสียนางไปง่ายๆ ซึ่งจัสมินนั้นจึงได้บอกว่านางฟ้าอย่างนั้นหรอ นี่เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้าได้ทำการสังหารผู้คนไปแล้วทั้งหมดกี่คน และรู้ไหมว่าการที่คนเรานั้นต้องมือเปื้อนเลือดมันรู้สึกเช่นไร ซึ่งพระเอกจึงได้บอกไปว่ารู้สิ ซึ่งจัสมินเนี่ยนะครับก็คิดว่าพระเอกนั้นได้ทำการตอบแบบกวน แต่ทว่าพระเอก นั้นจึงได้บอกไปว่าข้ารู้ดีเลยล่ะว่าความเจ็บปวดนั้นรู้สึกเช่นไร และมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นคำพูดได้เลย ความเจ็บที่มาพร้อมปีศาจและความรู้สึกผิดที่ไร้ซึ่งจุดจบ และเจ็บจนกระทั่งรู้สึกเกลียดตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องคนที่รักได้ และคิดว่าตนเองนั้นก็เป็นเพียงปีศาจ แต่ลึกๆแล้วข้าก็รู้นะว่าเจ้านั้นเป็นเพียงผู้หญิงที่มีจิตใจงดงาม และการที่เรา ได้ทำเพื่อคนรัก ถึงแม้ว่าจะต้องสังเวยไปอีกกี่ชีวิต และแม้ต้องมือเปื้อนเลือดอีกสักกี่หน นั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่อย่างใดหรอก และเจ้าก็จงอย่าโทษตัวเองอีกต่อไปเลยนะ ซึ่งแจสมินเนี่ยนะครับ ก็ได้ร้องไห้ออกมา เพราะว่านางก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะมีคนที่เคยเผชิญเรื่องราวอันโหดร้ายเหมือนกับนางมาก่อน และความรู้สึกเจ็บปวดทุกอย่าง มันก็ได้บ่งบอกออกมาทางสีหน้า และแววตาของพระเอก ซึ่งพระเอกก็ได้บอกต่อว่าจากนี้ไป หากเจ้านั้นไม่สามารถขจัดฝันร้ายเหล่านี้ออกไปจากหัวได้งั้นก็แชร์มันมาให้กับข้าก็ได้นี่เพราะเจ้านั้นก็คืออาจารย์ของข้าแบบนั้นไม่ใช่หรือซึ่งแจสมินนางก็บอกว่าขอดูลูกปัดวิเศษที่พระเอกได้มาหน่อยซึ่งก็ปรากฏว่ามันนะครับผมก็คือหนึ่งในห้าเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกโดยเทพปีศาจและก่อนที่เทพปีศาจนั้นจะตายเขาก็ได้ทำการส่งเมล็ดพันธุ์ออกไปยังสถานที่ทั้งหมดห้าแห่งด้วยกันและมีเพียงแค่คนที่ได้รับสืบทอดพลังของเทพปีศาจเท่านั้นถึงจะสามารถหาพวกมันเจอได้เพราะแบบนั้นไงเจ้าถึงสามารถสัมผัสกับมันได้ซึ่งพระเอกนั้นจึงได้ถามไปว่าและข้าต้องทำยังไงกับเมล็ดพันธุ์ปีศาจซึ่งแจสมินก็บอกว่าให้กินมันซึ่งพระเอกก็ไม่อยากที่จะกินมันอีกต่อไปแล้วเพราะครั้งก่อนนะครับพระเอกนั้นก็เกือบทำมันติดคอและแจสมินเนี่ยก็ทำการยัดมันเข้าปากของพระเอกนั่นเองซึ่งทันใดนั้นนะครับผมเส้นลมปราณของพระเอกนั้นมันก็ได้เปลี่ยนไปและแจสมินนางก็ได้พูดว่าพระเอกนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวไฟใดในโลกอีกต่อไปแล้วซึ่งตอนนี้นะครับพระเอกก็สามารถที่จะสื่อสารกับพลังของโลกและสวรรค์ได้นางก็ไม่ค่อยที่จะชินและก็ได้บอกไปว่าข้าไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกเช่นนี้มานานมากๆแล้วละซึ่งในตอนนี้นะครับผมพระเอกนั้นก็มีระดับพลังอยู่ในขั้นชวนนั่นเองซึ่งพระเอกจึงได้ลองใช้วิชาที่แจสมินได้สอนซึ่งก็ปรากฏว่ามันก็ทำให้พระเอกนั้นก็สามารถเคลื่อนที่ได้แบบเร็วมากๆเพราะได้ยืมพลังจากโลกภายนอกมาใช้เพื่อขับเคลื่อนซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าท่านอาท่านปู่ตอนนี้ข้าทำได้แล้วและรอก่อนเถอะข้าจะไปช่วยพวกท่านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และต่อมาพระเอกนั้นก็ได้ทำการใช้พลังจากไข่มุกดูดซับพลังมังกรเข้าไปในร่างกายและแจสมินก็ได้ทำการชมไปว่าพระเอกนั้นสามารถเรียนรู้ได้เร็วมากและถ้าไปต่อสู้กับคนที่มีพลังในระดับเท่าๆกันพระเอกนั้นก็จะสามารถชนะได้แบบขาดลอยแน่